คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีนะครับผมพวกอาตี๋ปาจอยนะครับผม by เอ ดี เอ็ม Slot หรือว่าค่าย PGSoft นั่นเอง อันนี้ก็อยู่กับเกมนะครับผมดอก ดอก ดอกซากุระของผีเสื้อเอ้ยหยอกหยอกหยอกคิดว่าด่าดิคิดว่าด่าดิอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแกรนแจ็คพอตนะครับผมนี่ครับแจ้งเกมประมาณนี้เลยนะครับผมตามช่วงเวลาต่างๆนะครับผมใครอยากรู้ห้วงเวลาจากอนาคตหรือว่าอ่า จะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ มิติควอนตัมมันสักอย่างนะครับผมไปทะลุจักรวาลอะไรก็ว่ากันไปก็มาที่นี่ได้เลยพูดคุยกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมพูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ห้าแล้วครับผมอ้าว เดี๋ยว สองพันอ๋อเมื่อกี้แต่ถัดลืมถอนโอเคขออภัยนะครับผมสักครู่นะครับผม มาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพร้อมแล้วนะครับผม จัดไปวัยรุ่นหัวใจวัยรุ่นทุกโซนสามร้อยบาทนะครับผมมาดูว่าเกมนี้อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับผมจะปังหรือไม่ปังนะครับผมจะร่วงหรือว่าจะรอดมาดูกันได้เลยเลย เท่าไหร่ดีวะ สามร้อยต้องเป็นห้าบาทครับผมมาตรฐานชายไทยนะครับผมจัดไปครับผมสิบหมุนก่อนนะครับผม test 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 ยังไงลูกพ่อครับยังไงลูกพ่อยังไง เกมนี้นะครับเป็นเกมว่าค่อนข้างดีนะผมเวลาขึ้น free spin นะคูณมันเยอะอะคูณแบบอ่าสติคำนวณต่อเนื่องสี่ห้ารอบนี่คูณแบบโคตรเยอะอะมันแบบยิ่งคูณเยอะแบบเยอะจัดสัตว์เลยอ่ะเดี๋ยวดูเองนะจะขึ้นนะถ้าขึ้นนะครับผม ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเอาแต่งนอกไปแล้วกันมา ดูในช่วงเวลานี้ครับผมมั่นใจค่อนข้างที่สูงนะมันน่าทุยมันน่าจะแตกนะผมโอ้โหกลัวพูดติดองติดอ่างเหลือเกินนะครับผม ยังไงครับผมก้อนโตไปก่อนครับดอกแรกนะครับเขาเรียกว่าซับซับซอฟไอ้น้องซับซอฟ มาแรงหนึ่งหมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชมแต่ไม่ท้ายที่สุดของวันนี้ เพิ่ม bet แป๊บ เทอร์โบไปหนึ่งดอกเออเป็นไงล่ะตกใจสิสัตว์กดยังไม่ทันตั้งตัวไอ้น้องอือผีเสื้อดักแด้นะคำนวณต่อเนื่องนะครับผมดอกอัญชันยังไงครับผมสี่สิบหกครับผมดอก clover มาอีกแล้วคูณสิบห้าไปดี เฮ้ยเหมือนเคี่ยวแข็งแข็งแล้วตอนแรกไอ้สัตว์มาแล้วเว้ยเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้ว สักทีสักทีขอสักทีสักทีสักทีหนึ่ง ให้มันดีต่อใจหน่อยเพื่อน เฮ้ย โจ โจเพลงมันเหลือเกินจังหวะนี้ เฮ้ย อ้าวเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันค่อยๆเริ่มทยอยลงมาท่านผู้ชมอย่าตื่นตกจะจะตื่นกระตกตื่นตกใจนะครับผม พูดเหี้ยอะไรเนี่ยตกใจตื่นตื่นจะตื่นกระหนกตกใจเออพูดถูกสักทีกู ลิ้นพันกันมั่วตัวไปหมดนะครับผม แม่พอดีไม่เก่งใช้ลิ้นนะเผื่อไปด้วย ยังไงครับยังไงลูก พ่อขอเถอะครับผมขอเถอะครับน้องผีเสื้อนะครับน้องดอกของผีเสื้อนะครับยังไงครับน้องดอกของพี่เออ มาสิครับผมมาไหลลงมาไหลมาทีมายังไงลูกครับโอเค คูณสิบยังไงลูกคูณอ๋อ เอา ไม่คูณสิบเอาไว้เนี่ยเมื่อกี้เห็นมันมันเลื่อนเลื่อนไปทางสิบโอ้โหเออ ไม่เป็นไรครับผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมงทั้งมวลสี่ร้อยหกสิบบาทครับผมเวลีกูดกันเลยทีเดียวเชียวนะผมจัดไปครับมาขอเพิ่มไปทะลุจุดสูงสุดของชีวิตหน่อยนะครับผม เพิ่มความเสียวซ่านในร่างกายของคุณ เล่นที่มือรอที่หัวเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรใช่ไหม ขอคือขอคือ เฮ้ย เพิ่ม bet แล้วมากินตุตุอันเนี้ย เฮ้ยใจเย็นลูก คำนวณให้หน่อยเถอะครับผม สิบบาทก่อน turbo spin ดีไหม ผางเข้าไป ขุดล่อก่อนล่อเป้าแล้วกดทีเผลอไปทีเผลอไปอีกทีทีทีนึงอีกทีนึงเป็นไรแล้วครับผม รัวๆกันไปเลยเทอร์โบกูมาแล้วมาไม่ไหวแล้วหัวร้อนเหลือเกินตอนนี้อย่างยังไงดอกโคเวอร์ยังไงครับผม ปีกผีเสื้อคำนวณคูณสิบครับยังไงครับ ต่อเนื่องเออต้องแบบนี้ดิเพื่อนยังไงครับยังไงยาวๆได้ไหมยาวๆได้ไหมเฮียขอยาวๆได้ไหมลูก คูณสิบห้าไปสิกูอยากขึ้นฟรีอย่างตอนนี้นะผมโอ้โหคูณยี่สิบแล้วว่ะทะลุจุดสูงสุดแล้วตอนนี้ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาวไหมลูกยาวไหมลูกขอยาวกว่านี้ได้ไหม พังหมดไป ตุ๊กติ้งตุ๊กติ้งเรียบร้อยครับผมกลับมาตั้งตัวได้แล้วจังหวะนี้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทแล้วว่าเพื่อนๆมา turbo spin แล้วความจางไรกันก่อนนะผมไปสามสิบบาทอีกเช่นเคย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพลงมันเหลือเกินเคเอ้ย เย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยกูเนี่ยเฮ้ยแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะกูจะเฮ้ยไอเนี่ยครับผมเฮ้ยตามเพลงแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่แตกเลยเนี่ยสัตว์เอ้ย โอ้โหเหมือนตีบอลมิสมิสมิสเลยอะครับผมตอนนี้ เอเคเอาเรื่องน้ำแข็งเหลือเกินมาเราหมุน auto กูเมื่อยนิ้วเหลือเกินจังหวะนี้เล่นหลายเกมแล้ววันนี้ เฮ้ย ยังไงกด auto ทีเดียวมาเลยเหรอ แบบคุณต้องเล่น auto แล้วไหมเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเพื่อนหืมหืม โอ้ยสวย พางเข้าไปคูณยี่สิบหน้าสั่นไปเดน้องรักอืมผีเสื้อนะครับดอกของผีเสื้อมาดิโดนกูโดนกูบอกเลย จังหวะนี้ครับยังไงครับผมต่อไหมต่อไหมมีต่อไหมมีก๊อกสองก๊อกสามไหมเพื่อน เงียบเฉียบ เฉียบไปอีกเฉียบ โยโอ้ย ว้าว เราแบบนี้ดิเพื่อนเป็นไงครับผม free spin ดอกแรกๆมาแล้วนะครับผมตอนนี้ เฮ้ยขอหนักๆได้ไหมเพื่อนขอหนักๆได้ไหมขอหนักๆขอขอคือขอสวย ยังไงครับยังไงไหวเชื่อมดอกไม้ดอกกุหลาบสีชมพูชมพูอะไรเต็มจงเต็มจอสีแดงดอกแดงไปดี อย่างไงต่อครับสวยงามดอกชมพูนะผมยังไงต่อครับดอกอะไรอีกไหมไม่มีดอกหมดดอกแล้วผมสมเกมชื่อจริงเอ้ยสมชื่อเกมจริงๆนะผมทุย ดอกของผีเสื้อนะผมอ่าดอกซากุระไหนซากุระก็ยังไม่เห็นเลยสัตว์ เอ้ยสวยงามครับผมคำนวณต่อเนื่องครับจังหวะนี้ครับผมช่องหนึ่งช่องสองยังไงยังไงหล่นลงมาอีกไหมอุ้ย เฮ้ยใช่ไหมวะถ้าได้สองอันมันได้มันได้ฟรีฟรีเพิ่มไหม สวยเออกูว่าแล้วไอเกมส่วนมากเกมสาม free spin ไปได้แบบถ้าได้สองมันจะได้ free spin เพิ่มนั่นเอง โอ้โหหมุนกันมาจบไปสิ้นนะครับฟรีในฟรีไปอีกว่ะเพื่อนตอนนี้หลักสี่แล้วผมสี่พันแล้วนะครับจังหวะนี้เออไหลมาดิไหลมาดิ ไหลมาเทมาลูกพ่อสวยงาม อย่างชอบเลยเกมนี้ถ้ามันแตกนะครับผมถ้ามันไม่แตกก็ไม่ชอบ <laughs> ไหลดิเพื่อนไหลดิ คูณห้าสิบอะคูคอได้ไหมเพื่อนแต่อีกทีหนึ่งโอ้ยไม่ได้ ไม่ถึงว่ะเพื่อนไม่ถึงคูณห้าสิบว่ะเพื่อนๆอยากได้คูณห้าสิบอะขอแบบมันต้องคำนวณกี่ครั้งวะหนึ่ง อันนี้สองใช่ไหมสองคูณหกอันนี้สามคูณเก้าอ๋อต้องสี่ครั้งถึงจะได้คูณห้าสิบ โอ้พระเจ้าจอร์จกูจะได้ไหมเนี่ยสวยงามสวยงามสองนะครับสองแล้วสองแล้ว คูณเก้าคูณเก้าแล้วตอนนี้ ยังไง คูณเอ้ยห้าสิบห้าโอ้ยหกสิบหกสิบหกสิบสวยงามสามพันสองเพื่อนๆยังไงต่อครับหกสิบสามที่สองครับผมยังไงต่อ โอ้โห เย็ดเก๊ เอาเรื่องว่ะเพื่อน สี่สี่เจ็ดสามนะผมโอ้โหเย็ดเก๊กูโดกสิบนะฝันไปปะเนี่ย ทะลุอ่ะครับผมบอกเลยทะลุคูณยี่สิบอ่ะครับถ้าเพื่อนๆนะผมโอ้ พอครับพอครับผมบวกไป เก้าพัน นะครับผมลงทุนมาสามร้อยบาทนะครับโอ้โหโคตรสุดสุดจริงๆสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววันนี้ดวงอย่างแจ่มดวงดีมากเลยครับผมอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะผมใครที่อยากเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันนะครับเมนแรกใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้นะผมก็พอแค่นี้แล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย